เอาให้หมด เอาให้หมด โอ้โห สวยเข้าไป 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 โอ้โห งำ งำ ดูดนิ้วด้วย โอ้โห โอ้โห แสบนัวหน้าดู โอ้โห โอ้โห มีดูดนิ้วด้วย สุดยอดจริง เฮ้ยเต็มคำ โอ้โห หมดเวลากินเลย
ม้วนไปตัน ม้วนนะ ม้วนไปม้วนไป
ระเบิด5ลูกครับ
ไม่เห็นยังไม่งี้ครับขอสิเห็นยังบาซูก้าเห็นยัง
บาซูก้า3ครับ
ยังอีก
2มีดครับ1เล่มครับ
ลูกระเบิด5ลูกครับ
ครับ
กระสุน10ลูกครับ
กับระเบิด1ครับ
กับระเบิดอะไรวะ กระสุนแบง
กระสุนแบงค์10ลูกครับ
ระเบิด
มีจะกระบอกนะ
แล้วก็ ระเบิดวาง1ลูกครับ
แน่ใจครับ
มีดไประเบิด
ระเบิดหนึ่งแล้วเอามาอีก
อะไรครับใหญ่ๆนะครับ ผมยังไม่รู้
ไม่รู้ กูสอนอยู่ ยิงเลย
แล้วก็ ปืนกระสุนแบงค์ครับ7 นัดครับ แล้วก็ดาบ
ลูกบอล1ครับ
ฟิต ไป ม้วนหนาครับไปม้วนหนาครับไป
วางถัง5
เดี๋ยวไป เบรกอีอ้วน มันกำลัง ไปบุญ ฟัง
อันนี้เขาเรียกถาด แหกปลาหมอครับปลาหมอออก จากบ่อครับ สุดยอดมากครับท่านี้
ยิ้มอ้วนมึงยิ้มเดี๋ยวกูให้มุดเลยเดี๋ยว ไปถึงก่อนลูก หัวหน้าเข้าไปในเต็นท์ หัวหน้าเข้าไป ลุกมาไง หัวหน้าเข้าไป
วันนี้เป็นการทดสอบความจำครับว่า เวลาเราเหนื่อยๆเครียดๆแล้ว เราก็จะจำอะไรได้หรือเปล่าครับ
มันยิงดีดซ้าย10ขวา10
อันนี้ออกมาแล้วครับอันนี้ออกมาแล้วเข้าไปเรียบร้อยครับออกมาแล้ว
เยี่ยมเยี่ยมบางเหนียวมาเนี่ย
ปรากฏว่าได้บ้างไม่ได้บ้างครับจำได้บ้างไม่ได้บ้างครับอันนี้
เยี่ยมมาเนี่ย
อะไรปั่นจิ้งหรีดครับเราก็ไปดูในเต็นท์นี่ครับว่ามีอะไรกันบ้าง
มีอะไรบ้าง ขวางข้าศึกเอาเร็ว
อันนี้ชุดนี้เพิ่งเข้ามาครับชุดนี้เพิ่งเข้ามา
มีทั้งหมด10 รายการ
หาของครับมีอยู่10 อย่างครับมีอยู่10 อย่างของอยู่ในนี้ ดูว่าจะหาเจอครบหรือเปล่าครับ
หมดเวลา ขานเวลาหน่อย
30 วิ
ดูครับมีอะไรบ้างครับ
เอาม็อบ
เราเจออะไรบ้าง
ลุก
เนี่ยผมเจอแล้วครับ1 อย่าง
มอบไปได้ดูได้ม็อบ
นู่นครับ2 อย่างครับ
ดู ลุกม็อบ
นี่ครับเจอแล้วเจอแล้ว
เอาดู
เยอะครับเยอะนี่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 อีกอันครับนี่อีกอัน
เอาเหลือ10 วินาที
นี่ด้วยครับนี่ด้วย นี่ครับโอ้นี่ก็ใช่ครับ
เอาหมดเวลากระโดดบบักไปลูก
นี่ใช่เลยครับนี่ก็ใช่ครับนี่ก็ใช่ครับ ไปแล้วครับหมดเวลาแล้วออกไปแล้วครับหมดเวลาแล้ว กระโดดออกมาครับ เราก็ต้องมาตอบครับต้องมาตอบว่ามีกี่อย่างครับโอ้ สุดยอดครับ
เร็ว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 
โอ้โหครับ แหกอีกแล้วครับ แหกปลาหมออีกแล้วแหกปลาหมออีกแล้ว ไอ้ตัวนู้นรู้สึกจะนำหน้าไปแล้วครับ สุดยอดมากเลยครับ จืด มีใครก็ไม่รู้ครับอยู่ในบ่อครับ ปั๊บนั่นไงครับเจอแล้ว เจอแล้วครับมันไปทำอะไรกันอยู่ในบ่อ ไม่มีใครรู้เลยครับโอ้โหเอา ซูมครับซูมโอ้โห ชัดเจนครับ ชัดเจนมากครับไอตัวอ้วนขึ้นไม่ได้ครับไอตัวอ้วนห้อยตรงเตงครับขึ้นไม่ได้ครับหนักเกินครับ ลงไปทำอะไรกันก็ไม่มีใครรู้ว่ามันไปทำไมกันเนี่ย ไม่รู้เลยครับมันลงไปทำอะไรกันก็ไม่รู้ครับ สงสัยมันจะร้อนครับ
ร้อนไหม
ปั๊บ
พวกนี้ให้เวลาล้างตัว1 นาที
เรากลับมาฝั่งนี้ดีกว่าครับ โอ้โหครับนี่ม้วนหน้าครับ ม้วนมาปั๊บปั๊บปั๊บ จึก เรียบร้อยครับ
อยู่นี่นะ
ตอนนี้เราต้องมาตอบครับว่าข้างในมีอะไรกันบ้าง ดูว่าจะตอบถูกกันไหม
มียักย่างของอยู่เนี่ยบอกก่อน
ลูกฟุตบอลมีจักอัน
มีอย่างเนี้ย
บอลอีกแล้ว
มี
กลับไปเลย
ติดปลายปืน
กลับไปเลยเกี่ยวกับหาแล้วฟุตบอล
สองอันครับ
หัวหน้ากันไป
แล้ว
ลูกกระสุนครับ
มันเป็นกล่อง
อะไรนั่นกันนะเอามาทำไมฟุตบอล
กล่องมีที่เสียบปลั๊กไฟครับ
ตอบได้กี่อย่างแล้วครู
เขาเรียกว่ายัง
เขาเรียกว่ายัง
ปลั๊กสนามครับ
ปลั๊กสนามครับ
ไปอย่ากระโดดนะกลัวไหมล้าง
อันนี้ต้องไปล้างตัวครับโดนหนักมาก ไปแล้วโอ้มันลงบ่อกันครับนึกว่าไปทำอะไร มันไปล้างตัวกันครับ ไปแล้วครับนู่น
จบแล้ว
ปั๊บเรียบร้อยครับลงบ่อ สบายเลย โอ้ฝั่งนู้นกำลังมาครับทำอะไรกันก็ไม่รู้ครับฝั่งนู้น
ภายใน1 นาทีและสภาวะที่กดดัน10 รายการถ้าได้เกิน6ถือว่าดี
อุ้ย มีเป็ดด้วยครับ ตอนนี้เราเป็ดโอ้ยเป็ดอะไรก็ไม่รู้ครับ ทุเรศ โอ้โหม้วนหน้าอะไรสุดยอดมาก ผ่านด่านนู้นมาเจอด่านนี้ครับต้องไปทดสอบความจำกันครับ ไปทดสอบความจำที่ด่านนี้ครับ เรากลับไปดูที่ด่านนู้นดีกว่าครับด่านแรกครับ เป็นการสังเกตการครับการสังเกตการดูว่าเราจะ มองเห็นสิ่งของที่เอาไปซ่อนไว้หรือไม่หรือเปล่าครับหรือเปล่า ลองมาดูกันครับ มันจะสามารถหาของได้ครบไหม
10 ยก 10 ยกเริ่ม
อันนี้คือพวกไหนเนี่ย ตอบไม่ครบใช่ไหมเนี่ย โอ้ อันนี้ไม่ผ่านครับอันนี้พวกนี้ไม่ผ่าน พวกนี้ไม่ผ่านครับหาของไม่ครบครับเนี่ยดูหน้าไปเลยครับ ใครบ้างครับดูหน้ากันเอาเองนะครับ เอาซูมใกล้ๆครับซูมใกล้ๆครับ โอ้โหแฟนใครก็ดูเองนะครับ
หยุด
จะเอ๋นั่นไง เรียบร้อยครับโดนไป
มานั่งพวกอะไรต่างๆเนี่ย
มาฝั่งนี้นั่งคอยอะไรกันเนี่ย
ไหนครับ ไม่ให้ไปไหนครับ
ทำไม
ช่วยจัดของครับ
เหรอ
ถ้าได้ไม่ถึงครึ่งก็จะเอาไปสังหารโหด
นี่ไงครับ
ทราบ
ด่านแรกครับนี่การสังเกตการครับดูโฉมหน้าเพิ่งเข้ามาครับ
ต่อไป ครูจะกำหนดเวลาให้ก็คือ
เรามาดูของกันว่าอยู่ตรงไหนบ้าง
ระยะเวลา2 นาทีเท่านั้น
ซูมนิด อ่ะ
ให้เขียนชื่อด้วยทุกคนแล้วก็เขียน
โอ้ย
ลำดับอะไรให้มันระยะให้ชัดเจน
ไม่รู้ไปซ่อนไว้ตรงไหนครับหาไม่เห็นเลยครับ
อ้าว ลุก ประจำที่
มันจะหาเจอกันหรือเปล่าครับ เอาหาครับหา สิคราวนี้หาสิ
เริ่มจับเวลา
เอาจับเวลาแล้วครับจับเวลาแล้ว จดกันใหญ่เลยครับเอามองครับมองห้ามเลยเส้นนะครับนี่มีเส้นอยู่ครับ นี่ครับเชือกนี่เชือกนี่ครับห้ามเลยครับห้ามเลย
สามารถเลื่อนซ้ายขวาได้
ปั๊บเราไปหาของกันดีกว่าครับ อยู่ตรงไหนกันบ้าง จะเห็นเหมือนผมหรือเปล่า อยู่ตรงไหนเอ่ย อ่ะเจอแล้วครับ อันนี้ลูกระเบิดขว้างครับ นี่ เจอแล้วครับหนึ่งอย่าง นั่นครับอีกหนึ่งอย่างครับ หมวกครับหมวก นี่ด้วยครับนี่ด้วยน่า เจอแล้ว ตรงนู้นก็มีครับ นั่นอันนึงครับนั่นเขาเรียกว่าระเบิดดักรถถังครับ อยู่ตรงไหนอีกไม่รู้ครับ โอ้ผมเจออีกแล้วครับ ปืนครับปืน เขามาซ่อนไว้ครับปืนครับ นี่ครับนี่ อ่าฮะ สองกระบอกครับ ปืนสองกระบอกครับอยู่ตรงนี้ ไม่รู้มันจะเจออะไรกันบ้างครับกลับไปถามมันดีกว่าครับ กลับไปหาพวกนี้กันก่อนครับ เจอยังครับเจอยัง เจอกันไหมเอาหากันใหญ่ครับโอ้โหทำหน้าตามันลิงเลยเนี่ย
10 9 8 7 6 5 4 3 2 1หมดเวลา
เอา หมดเวลาแล้วครับเราไปดูว่าจดได้กี่อย่างกันครับ อันนี้ได้กี่อย่าง
0 5 อย่างครับ
มาส่งหมดเวลาแล้ว
ฮะ
5 อย่างครับ
ได้5อย่าง
ครับ
ไอเนี้ยได้กี่อย่าง เฮ้ยอย่าลอกกันมีการลอกกันด้วยเฮ้ย โอ้ยลอกจังเลย ได้กี่อย่าง
6ครับ
ปั๊บ ก็ไป5-6อย่างมีอะไรบ้างเนี่ย
ชื่อด้วย
หนึ่งอะไรเนี่ยระเบิด ซองกระสุนอะไรเนี่ยโอ้เยอะครับเยอะ 4-5อย่างคราวนี้พอแล้วมาตอบครับมาตอบ
มาส่งมาหมดเวลาแล้ว
ปั๊บหมดเวลาครับต้องส่งครับส่งกับครูเขาครับ
มาส่งมา
ส่งมาครับ
นี่ สองอย่างแยกมาทางซ้ายแยกมาทางซ้าย
เอ้า มาซุ่มอะไรกันอยู่ตรงนี้เนี่ย
ยิงครับ
ซุ่มยิงครับ
ฮะ
ตรวจการอยู่ครับการครับ
โอ้โหตรวจอะไรตรงนี้เนี่ยเฮ้ย
ล่มครับ
สบายจังเลย อะไรเนี่ย โอ้ย
ครับหมูครับ
ผู้บังคับหมู ผู้บังคับหมูอะไรเนี่ยเป็นผู้หมวดแล้วเนี่ยมีดาวแล้ว โอ้โห
หมดลง สวัสดีครับ
อันนี้ทำอะไรกันอยู่เนี่ย
รอครับรอขึ้นเขียงครับ
ชุดสุดท้ายไหม
ครับ
รอขึ้นเขียงใช่ไหม มึงตายแน่
รอเปาบุญจิ้นตัดสินครับ
รู้ชะตากรรมตัวเองแล้วมึงตายแน่นอนเลย
ผมว่าสุดท้ายได้หนักกว่าเพื่อนครับ
ฮะ
ลูกผู้ชายโซทิมแล้วครับ
โอ้โห นี่แหละ ชีวิตลูกผู้ชาย
ขาดพิสุทธิ์ครับขาดพิสูจน์ครับ
ขาดพิสูจน์ครับตัวจีน
ไฮไลท์เลยครับวันนี้พิสุทธิ์ไม่อยู่ครับ
พิสุทธิ์ไปไหนพิสุทธิ์
ข้างน้ำเกลือโรงพยาบาลครับ
พิสุทธิ์ตายครับพิสุทธิ์ตายฉากนี้ไม่มีพิสุทธิ์ครับตายไปแล้วเรียบร้อย
ออกยามันบ่มีออกยาน้ำกิน
ฝั่งนู้นเอาอีกแล้วครับฝั่งนู้น ไปมาได้แล้วไปมาได้แล้ว มาฝั่งนี้ดีกว่าครับ เดินวนไปวนมา
ข้าพเจ้า
อันนี้ต้องไปสถานีต่อไปครับพวกนี้ สถานีต่อไปโหดมาก
ว้า
เตรียมชะตากรรมไว้ครับโหดมากๆ
นั่งยอง นั่งยอง
สถานีต่อไปนี่โหดมากๆครับต้องเอาโอ้โหสุดยอดครับ
ห้ามหลุด
ตอนนี้รู้สึกเหงื่อเริ่มจะท่วมแล้ว
ห้ามหลุด
เหงื่อมาแล้วครับเหงื่อมาแล้วหยดติ๊งๆเลยครับ
ไปกระโดดไปหมด
โอ้โห
ไปได้
โอ้ยกบไปทีเป็นขบวนเลยครับกบเนี่ย กบหลายตัวมากตายครับปลาตาย
มีหัวมีหัวขำ คนอะไรเร็วกับคนช้ายังไงเร็ว เร็ว
ไปแล้วครับต่างคนต่างม้วนครับ
เร็ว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  เร็ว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  เร็ว
เราจะมาทดสอบกันครับภายใต้ภาวะที่กดดันครับ ทางด้านร่างกายแล้วก็จิตใจดูครับความจำของเขาจะจำได้หรือเปล่า นี่เป็นการทดสอบครับทดสอบ
มีละ
นี่เป็นการฝึกครับ
ไอ้มียา ไอ้มียา ฮะ ไอ้มียายาวะ ไอ้มีอะไรออกมาจากถุงให้หมด ไอ้มียาอีก
ทุกคนต้องได้รับการฝึกครับ เมื่อเสร็จสิ้นแล้วครับก็เสร็จสิ้นก็จะมาพักตรงนี้ครับ เมื่อเสร็จแล้วก็จะมาพักตรงนี้ครับล้างเนื้อล้างตัว เสร็จแล้วก็มานอนพักครับนอนพักตรงนี้ สบายใจครับเย็นสบายเลย สบายใจครับสบายใจมากๆเลย ปั๊บ สบายใจจริงๆเย็นดีไหม
เย็นดีครับ
โอ้สบายใจครับ นอนพึ่งเลย สบายใจเลย ปั๊บเข้ามา ก็จะจบการฝึกนะครับมาแค่นี้
เดี๋ยวบอกไก่มื่นตาเดี๋ยวกูให้ไปเฮ็ดไหมเดี๋ยว
โอ้ฝั่งนี้สงสัยจะพักนานครับหลับปุ๋ยเลยครับเหนื่อยมากครับ หลับสบายเลยไม่รู้เรื่องเลยครับ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย รวมมิตร ปั๊บ เหมือนเด็กวัดเลย
อร่อยครับ
สุดยอด
ผมพลทหารพระยาแสนยารับไรครับ
กินรวมมิตรครับวันนี้กินรวมมิตร ไม่ใช่ของหวานนะรวมมิตรนี่ รวมมิตร
ผมพลทหารเฉลิมโทษยารับไรครับ
ผมพลทหารเอกลินชุมแปงขออนุญาตอะไรครับ ผมพลทหารนครชัยวรราชขออนุญาตรับอะไรครับ ผมทหารยุทธวัฒน์ขออนุญาตรับอะไรครับ ผมพลทหารเทพขออนุญาตรับอะไรครับ
อร่อยไหม
ผมพลทหารภูเบศรน้อยสมขออนุญาตรับอะไรครับ
ผมพลทหารชัยคำแพงขออนุญาตรับอะไรครับ
ผมพลทหารสุชาติ
ลูกชิ้นหายไปไหนหมดเนี่ย ครับนี่เห็นจะจะครับจะจะไปเลย แล้วก็ชงครับชงอะไรคนครับคน
ถ่ายหน้าด้วยครับ
ผมทหาร
อันนี้เทก็ใหม่ครับเทใหม่ๆเลย คนครับคนอันนี้คน ครับ
ผมทหารวิรพงษ์แสนศรีขออนุญาตรับอะไรครับ
เสร็จแล้วก็กินครับคราวนี้กิน โอ้โห อร่อยจังเลย
ผมพลทหารสลิงกุลงขออนุญาตรับอะไรครับ
ข้าวเตรียมปากก็ยังพูดเนาะ อุ้ย ลูกชิ้นทำไมยังเหลืออยู่เลยอ่ะ โอ้ยอย่าให้มันเหลือสิ เดี๋ยวเรามาดูตัวการที่ทำให้เพื่อนต้องได้กิน รวมมิตรแบบนี้นี่ครับดูหน้าไว้ครับตัวการเลย ตัวการครับตัวการ ตัวก่อเหตุทำให้เพื่อนซวย ซวยคนเดียวครับซวยคนเดียวนี่ซวยทั้งหมดเลย เลยต้องได้กินแบบนี้ครับ อร่อยครับอร่อย